เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดสุ่มมั่วๆนะครับเว้นช่วง อี พี มาพักใหญ่เลยนะครับ อี พี ที่สามกับ อี พี ที่สี่นี้ค่อนข้างห่างกันนะครับก็วันนี้ได้เรื่องงามยามดีนะครับมามาลุยกันนะครับเรามาดูกันที่ อี พี ที่สามเนี่ยท่านผู้ชมก็ มีอยู่ห้าสิบเก้าคอมเมนต์นะครับเราก็จะสุ่มจากห้าสิบเก้าคอมเมนต์นี่แหละท่านผู้ชมสังเกตจากท่านผู้ชมเนี่ยก็เริ่มจะเข้าใจกติกากันแล้วนะครับมีแฮชแท็กสุ่มมั่วๆกันมาเต็มเลยนะครับขอแค่มีคำว่ามั่วๆอยู่ในคอมเมนต์เนี่ยก็จะได้ไปสุ่มมั่วๆกันนะครับมาห้าสิบกว่าคอมเมนต์นะครับจะสุ่มนะครับให้คลิปมีความยาวสักประมาณสิบนาทีนะครับวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นระบบสุ่มนะก็ใช้เว็บสุ่มเว็บเดิมนะครับเว็บนี้นะครับในการสุ่มนะครับวันแล้วก็ไปกันเลยคนแรกนะครับ พี่ครับสุ่มที่อังกฤษหน่อยครับแฮชแท็กสุ่มมัวแฮชแท็กครั้งแรก ได้เลยนะครับที่อังกฤษนะครับอยู่ส่วนตรง ตรงนี้นะครับก็มีที่ลงเยอะมากสุ่มยังไงก็ไม่ซ้ำนะครับสำหรับประเทศอังกฤษเนี่ยบึ๊บ โอเค เราได้ครับ ลงมาใน หมู่บ้านที่กำแพงนะครับ เป็นสีส้มหมดเลยเว้ย ดูดิท่านผู้ชมแถวนี้กำแพงเป็นสีส้มหมดเลยไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันเลยครับ อู้ดูเป็นอังกฤษอังกฤษอะท่านผู้ชม นี่ฮะหมู่บ้านในอังกฤษนะครับ ว้าวดูบรรยากาศดีเลยนะ จะเป็นกำแพงสีแบบนี้ซะเยอะนะครับน่าสนใจจริงๆโอเคท่านผู้ชมเราไปดูพิกัดสุ่มอันต่อไปดีกว่านะครับมาสุ่มสุ่มในสุ่มอีกทีนึงสบายดีสบายดีครับคนนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี ประเทศลาวนะ สุ่มมาต่อมานะครับ สุ่มที่จันทบุรีหน่อยครับแฮชแท็กสุ่มมัวๆได้เลยนะครับในประเทศไทยใช่ไหมจันทบุรีอยู่ทางนี้ไงจันทบุรีโอเคสุ่มมั่วๆนะครับโอมันลึกกึยมันลึกกึยฟูเข้าไปเรานะครับถูกสุ่มนะครับลงมาใน ถนนเส้นรองนะครับอุ๊ยศาลพระภูมิมีศาลพระภูมิสองศาลนะครับเป็นสีเขียวกับสีเหลืองด้วยนะครับอยู่ริมน้ำไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะผู้ชมน่าจะเป็นสวนอะไรสักสวนหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้นอะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ท่านผู้ชม ที่นี่คือตำบลศรีพญานะครับโอ้ดูป้ายป้ายโคตรเก่านี่คือป้ายโครงการนะครับน่าจะเป็นโครงการไอ้คลองนี่แหละท่านผู้ชมคลองเก็บน้ำนะครับ มีประตูน้ำเพื่อเปิดเข้าไปทำไร่ทำสวนอะไรกันแบบนี้นะครับตรงนู้นมีบ้านหลังหนึ่งดูดูหลอนมากๆต้องเป็นบ้านใครสักคนหนึ่งแน่ๆเลยนะครับ เป็นบ้านเก่านะครับในจันทบุรีนะครับ ใครอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเพื่อ มีใครเคยผ่านแถวนี้นะโอเคเราไปดูกันที่พิกัดสุ่มอันต่อไปนะครับ พิกัดสุ่มอันต่อมา จากคุณ พี ศูนย์ โอ เก้า วาย จี ที นะครับบอกว่าไปประเทศไทยหน่อยครับแฮชแท็กลุ่มมั่วๆแฮชแท็กครั้งแรกนะครับประเทศไทยแค่ซูมมาใช่ไหมแล้วก็สุ่มเลยสุ่มเลยประเทศไทยที่ไหนก็ได้กลางใจกลางประเทศไทยปะโอ้ท่านผู้ชมเราเป็นภาพเออแบบ street view แบบโดรนนะครับมุมโดรนนะครับเห็นหลังคาบ้านเต็มเลยวันนี้เรามาสุ่มมาเจอในมุมสูงนะครับก็จะเห็น วิถีชาวบ้านมากมายนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าโอ่งนั้นด้วยนะครับบ้านใครยังมีโอ่งแบบนี้อยู่บ้างฮะ เนี่ยนี่นี่โอ้โหเนี่ยเขาเก็บน้ำมีโอ่งมีโอ่งเต็มเลยนะครับ ที่นี่นะครับคือหมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชมซุ่มมามั่วๆนะครับเป็นมุมโดรนแบบสุดลูกหูลูกตานะครับโอ้โหเต็มไปด้วย การเกษตรทำนานาอะไรแบบนี้กันนะครับตรงนั้นมีวัดด้วยนะครับไม่รู้วัดอะไรเหมือนกันนะผู้ชม และที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับที่นี่นะครับดูจากแผนที่ข้างล่างเนี่ยนะครับวัดกระโดนใหญ่นะครับอยู่ที่ไหนนะ ซูมมาได้ไหมไม่ได้นี่คือวัดกระโดนใหญ่นะครับอู้เข้ามาในวัดนะครับ อ๋อนี่ไงตำบล ตะคอนะครับอ่านครสวรรค์นะครับที่นี่คือนครสวรรค์นะโอเคนะครับไปดูพิกัดสุ่มอันต่อมานะครับไปเลยอ่าจากคุณอ่าพลังประชาตุ๊ดนะครับบอกว่าสุ่มที่อเมริกาในรัฐยูทาห์แฮชแท็กสุ่มมั่วๆรัฐยูทาห์ด้วยนะครับระบุรัฐมาด้วยโอเคนี่คือรัฐยูทาห์นะครับรัฐยูทาห์ดูดิรัฐเขาเป็นสี่เหลี่ยมมากๆเลยมันเอาไม้ไปทัดตีนะครับแล้วก็สุ่มลงไปในรัฐยูทาห์นะครับบุชู อุ้ยสุ่มลงมาบนหลังคาบ้านใครสักคนทึ่งท้องฟ้าสวยมาก อู้ท้องฟ้าสวยอะไรเบอร์นั้น เป็นหมู่บ้านนะครับในอเมริกาที่ดูอเมริกาอเมริกานะครับมีแทมโพลีนหลังบ้านด้วยอะแทมโพลีนที่มันเด้งๆนะครับ เนี่ยบ้านอเมริกาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเราเล่นในกงในเกมอะไรแบบนี้คงจะ เอ่อเห็น feel แบบนี้กันเยอะนะครับบรรยากาศแบบนี้แต่ว่าท้องฟ้าสวยมากยามเย็นนะครับ ท้องฟ้ายามเย็นในอเมริกานะครับในรัฐยูทาห์นะครับจะเป็นหมู่บ้านใคร สักหมู่บ้านหนึ่งนั่นแหละท่านผู้ชม แต่ว่าอ่าบรรยากาศสวยมากๆสุดลูกหูลูกตานะครับ โอเคเราไปดู อ่าสุ่มอันต่อไปเลยนะครับ สุ่มมัวจากคุณมหาเทพบินสหานะครับบอกว่ารัสเซียเลยครับแฮชแท็กอยากออกคลิปอ่ะคนนี้ผิดกติกาไม่มีคำว่าสุ่มในในคอมเมนต์เออเราข้ามไป <laughs> ได้ข้ามแล้วรู้สึกฟินนะ <laughs> โอเคมาครับเอาเฉพาะคนที่ทำตามกติกาเลยครับ พี่สุ่มที่สุราษฎร์หน่อยครับแฮชแท็กสุ่มมัวสุราษฎร์ธานีป่ะประเทศไทยกันต่อนะครับอยากให้สุ่มในประเทศไทยกันเยอะนะเนี่ยทำไปเรื่อยไป สุราษฎร์นะครับเป็นจังหวัดทางตอนใต้นะครับจังหวัดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย บุ่มลงไปเลย เรานะครับสุ่มลงมาในสวนยางหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันสวนอะไรนะครับโอ้เป็นแบบแบบโอ้โหลึกมาก เราสุ่มเข้ามาลึกมากๆที่นี่นะครับคือตำบลบางง่อนนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับใครอยู่แถวๆนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับอันนี้คือบ้านใครครับเนี่ยอุ้ยบ้านนี้มีเด็กน้อยด้วยนะครับข้างๆบ้านเขามีตากเสื้อผ้าเด็กน้อยโอเคลองดูสิอู้นี่บ้านใครเนี่ยสุ่มมามั่วๆเจอสวนอันนี้มันต้นยางพาราหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าทุกผู้ชมไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับโอเคสุ่มมั่วนี้ประมาณนี้เราไปดูอันต่อไปนะครับพยายามทำเวลาจะได้สุ่มได้เยอะๆนะครับอันต่อมาจะคุณคิสโซนะครับบอกว่าพี่สุ่มมั่วๆในป่าประเทศไหนก็ได้หน่อยครับแฮชแท็กสุ่มมั่วๆแฮชแท็กครั้งที่สามแฮชแท็กอยากออกคลิปโอเคได้เลยนะครับป่าที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมหาเขียวๆก่อนเขียวๆที่ไหนสักที่หนึ่งนะนี่ดีกว่าอเมริกาใต้เข้าไปตรงสุ่มตรงนี้ดีกว่าคือตรงนี้พิกัดมันจะน้อยนะครับเราจะสุ่มไม่ได้มากหรอกแต่เราจะหาทางลงไปในป่าเขียวๆเพื่อจะเจออะไรที่น่าสนใจนะครับเรานะครับสุ่มป่าเขียวๆแต่ได้ป่าชายเลนฮะมันอยู่ริมทะเลที่ไหนสักที่มันอาจจะเป็นริมแม่น้ำนะครับซึ่งไม่มีความเขียวเลย how to สุ่มเขียวยังไงให้ไม่ได้สีเขียวฮะสีเขียวๆก็อยู่นู่นเลยนะครับที่นี่รู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบป่าที่โดนน้ำท่วมอะไรแบบนี้มากกว่าแล้วน้ำมันแห้งลงไปนะครับน่าสนใจจริงๆนะโอเคเรามาดูอันต่อมานะครับอันต่อมานะครับอ่าพี่ครับสุ่มที่ดูไบหน่อยครับแฮชแท็กสุ่มมั่วๆได้เลยดูไบใช่ไหมไปไปดูไบกันนะครับดูไบนี่นี่คือดูไบนะครับสุ่มมั่วๆที่ดูไบสักที่หนึ่งไปเลยฟูชุบปั๊บปั๊บลงมาในถนนสักเส้นหนึ่งในดูไบนะครับเป็นถนนที่อ่าดูดูดูเสาเอ็นที่ที่ดูเสาเอ็นเป็นถนนที่ดูเสาเอ็นนะครับแล้วก็เป็นตึกราบ้านช่องมากมายนะครับแต่ก็ดูไบยังไงก็ดูเป็นดูไบนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมเป็นแบบทะเลทรายแห้งๆแล้งๆนิดนึงนะครับอากาศแบบดูอากาศร้อนๆเหมือนบ้านเรานะครับโอ้นี่ภาพถ่ายปีไหนเนี่ยโทรศัพท์เอ่อสมาร์ทโฟนแบบว่ามีเสา Android ยุคไหนครับเนี่ยภาพนี้ปีสองพันสิบห้านู่นเลยนะครับโอ้เมื่อก่อนเราใช้โทรศัพท์อย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โอเคตอนนี้นะครับผมอัดคลิปมาประมาณสิบนาทีแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิกัดสุ่มสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปวิดีโอนี้หนึ่ง สอง สามจะเป็นของใครปุ๊บยินดีด้วยคุณได้สุ่มสุ่มที่นอร์เวย์นะครับมามินเกมนะครับนอร์เวย์โอเคนอร์เวย์ไป นอร์เวย์อยู่ด้านบนตรงนี้สินะ บู อ่ะสุ่มอ่ะมืดๆอ๋อยังไม่โหลดโอ้โห สุ่มมาในบรรยากาศแบบมุมโดรนแล้วก็ส่วนมากวันนี้เราสุ่มหาเจอมุมโดรนบ่อยเหมือนกันนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ บ้านหลังนั้นมีหญ้าบนหลังคาด้วยนะครับ เฮ้ยน่าสนใจเป็นแบบวิวแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ เป็นเหมือนตั้งแคมป์ปะเหมือนเป็นตั้งแคมป์ไม่ได้เป็นบ้านจริงจังด้วยนะครับได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็สุดลูกหูลูกตารอบข้างสวยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ทำคลิปแบบสุ่มมั่วๆแล้วก็คงจะไม่ได้มาเห็นภาพอะไรแบบนี้กันนะครับปล่อยให้โชคชะตามันพาไปนะครับกับระบบสุ่มในพิกัดสุ่มมั่วๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการสุ่มมั่วๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดอยากให้มี อี พี ต่อไปสนับสนุนง่ายๆมากๆเพียงแค่กดไลค์กันมาเท่านั้นนะครับกดไลค์กันไปเยอะๆนะครับยิ่งกดไลค์เยอะเท่าไหร่นะครับ อี พี ต่อไปก็จะมาเร็วเท่านั้นครับคอมเมนต์กันไว้เยอะๆด้วยนะครับผมจะได้มี material ในการสุ่มนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่คอมเมนต์กันนี่คือผมก็ไม่รู้จะเอาคอมเมนต์ที่ไหนมาสุ่มนะครับถ้าเกิดอยากให้รายการนี้ไปต่อสนุกเนี่ยออกความเห็นพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้เดี๋ยวไปตามอ่านนะครับแล้วก็อยากให้ผมสุ่มที่ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กสุ่มมั่วๆหรือว่าคำว่ามั่วสักคำหนึ่งก็ได้นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดสุ่มเจอก็จะได้ไปสุ่มกันนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการสุ่มมั่วๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย